สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าว
Have a News Day เวลาเพลินข่าว
วันนี้นะคะพบกับหญิงมณีนาฏอ่อนพนาค่ะ
และผมป้างเชอสารศรีสัจจังนะครับ คุณผู้ชมครับช่วงสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยน้องๆ หนูๆ เด็กนักเรียนเขาเรียนผ่านทางออนไลน์กัน
ค่ะ
แต่ก็มีเสียงสะท้อนเหมือนกันจากหลายคนทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กๆ ด้วยบอกว่าการเรียนออนไลน์บางครั้งมันก็มีข้อจำกัด หรือว่าอาจจะเจอปัญหาได้บ้างเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะบางพื้นที่มันไม่เสถียรไง
ค่ะ อืม
คือโหลดแล้วก็วนอยู่แบบนั้นน่ะหน้าครูอ้าปากค้างอยู่แบบนั้น บางบ้านอาจจะมีปัญหาเรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเหมือนกันในการที่จะรองรับเรื่องของการเรียนออนไลน์
<laughs> ค่ะ
อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยเรียนได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเป็นการแก้ปัญหาต่างๆที่น้องปังบอกมาค่ะ ก็เลยมีคุณครูท่านหนึ่งนะคะผันตัวจากอาชีพครูค่ะไปเป็น Youtuber ชั่วคราวในช่วงนี้นะคะนั่นคือครูกิติกรจันภูมิหรือว่าครูปอมค่ะ ครูปอมเนี่ยมีเทคนิคดีๆมากเลยในการที่จะทำเป็นคลิปผ่านทาง YouTube สอนเด็กนักเรียนด้วยนะคะ ก็ทำให้เด็กนั้นมีความรู้สึกว่าเรียนก็สนุกแล้วก็เล่นก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ ไปดูเบื้องหลังกับครูปอมนะคะว่าเบื้องหลังการทำ YouTube แต่ละคลิปเนี่ยมีความยากง่ายขนาดไหนค่ะ
สวัสดีนะครับเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับครูปอมอีกแล้ว นักเรียนชั้นม .2 นะครับสำหรับวันนี้เนาะก็จะมาพบกันในเรื่องของ adverb แล้วก็ adjective เหมือนเดิมเนาะที่ได้สัญญากันไว้ว่าจะลงคลิปใน YouTube ให้พวกเราได้กลับไป revise หรือว่า review ในสิ่ง สวัสดีครับนายกิติกรจันพูลหรือครูปอมนะครับ ปัจจุบันเป็นคุณครูโรงเรียนสตรีวิทยานะครับ สำหรับในเรื่องของ YouTube นะครับตั้งหรือว่าเซตช่องที่เป็น Youtuber ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งอย่าง เริ่มแรกเนี่ยเรากะจะทำเล่นๆในเรื่องของการแบบว่าสอนภาษาอังกฤษเด็กๆ ในแบบเป็นคำเป็น word สั้นๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ทีเนี้ย ด้วยความที่เราไปเจอปัญหามาในตอนที่เป็นสอนออนไลน์ ก็คือลักษณะของการสอนสดเนี่ยเวลา 50 นาทีนะครับหรือว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะมีเวลาค่อนข้างจำกัดกว่าจะเรียกเด็กกว่าจะได้สอนกว่าจะทำแบบฝึกหัด ซึ่งจริงๆแล้วแบบไม่พออ๋ออันนี้คือเอาไว้เรียกเด็กครับ เอาไว้เรียกเด็กก่อนที่จะเข้ามา เพราะว่าในขณะที่เด็กเขายังไม่เข้ามาเนี่ยเราก็จะ เรียกร้องความสนใจโดยการเรียกเด็ก ถ้าเราแบบมีการเต้นล้ออะไรอย่างเงี้ยเด็กให้เด็กดูมันก็จะแบบว่าเป็นการเรียกร้องความสนใจอย่างหนึ่งเขาก็จะแบบ สนุกสนานไปกับเราไม่เครียดเนาะเพราะว่าอยู่บ้านมันก็เครียดอยู่แล้วอะเป็นยังไงกันบ้างได้ออกไปข้างนอกบ้างหรือเปล่าเนี่ยวันนี้อากาศเย็นตื่นเช้า ต้องตื่นมาสูดอากาศบ้างนะ31 คนแล้วนะครับตอนนี้มาจะเช็คชื่อแล้วนะทุกคนพร้อมยังพนัชกร เอ้ยไม่ใช่นภัสกรพูดผิด
มาค่ะ
<laughs> ปัทิตา ปฏิตาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลตอบหน่อยค่ะแล้วเราไม่ได้เจอเด็กตัวต่อตัวด้วยฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างยากที่จะ control เด็ก คนข้าวตอบครูหน่อยข้อ2
ค่ะ
Why are you
Angry เหรอ
angry? Good ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดใครดูไม่ทันเดี๋ยวครูปอมจะเอาคลิปนี้ไปลง YouTube เดี๋ยวจะสอนในเรื่องของ adjective กับ adverb ตัวนี้แหละเรื่องนี้แหละเดี๋ยวเอาไปลงให้พวกเราดูอีกรอบ สำหรับเด็กคนไหนไม่ได้เข้ามาดูเราตอนที่สอนสดเนี่ยหรือว่าเขามีธุระเขาติดธุระเขาขาดเฮ้ยแล้วทำไมเราไม่ทำช่อง YouTube มันเป็นการเหมือนแบบยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว 1 เราได้สอนเด็กเพิ่มเติมโดยที่เด็กก็ได้รีวิวตรงนี้ด้วย 2 เราได้เปิดเป็น Youtuber โดยที่ให้คนอื่นที่เขาสนใจเนี่ยมาเรียนรู้กับเราได้ด้วย สำหรับอุปกรณ์นะครับที่เราจะทำ YouTube เนาะก็จะมีอันแรกเลยก็คือไฟอันนี้จริงๆไฟอันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะใช้แสงธรรมชาติก็ได้แล้วแต่ แล้วก็อันนี้ เป็นขาตั้งกล้องสำหรับใช้กับ โทรศัพท์ที่สำคัญก็คืออันนี้เลย iPad อุปกรณ์ของเราอันนี้เราใช้ในการสอน share screen ด้วยต้องมี iPad หนึ่งเครื่องแต่บางคนอาจจะใช้เป็นแบบแล็ปท็อปธรรมดาก็ได้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออันนี้ background ของเราจะเป็น green screen อันนี้ผ้าอันนี้ครับไปซื้อมาจากร้านขายผ้าปกติเลยและอันนี้เป็น made from home สร้างมาจากบ้านอันนี้คุณพ่อทำให้เป็นราวตากผ้านะครับก็คือเอาของในบ้านที่เรามีอยู่แล้วแหละอันนี้ก็คือเป็น อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำ YouTube นะครับเช็คดีๆก่อนที่จะวางแล้วก็ก่อนที่จะแยกมันว่าเป็น adjective หรือ adverb สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันแค่นี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
ค่ะเรียนภาษาอังกฤษครูปอมนะคะ ก็ทำให้รู้สึกสนุกมากทำให้รู้จักคำศัพท์ใหม่ๆ แล้วก็การออกเสียงใหม่ๆด้วยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะครูปอมสนุกมากเลยค่ะกับการเรียนออนไลน์ขอบคุณค่ะ
มันดีอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือ YouTube ก็ตามนะคะ ก็เข้าใจง่าย เราสามารถเข้าเรียนได้ง่ายด้วยนะคะ ยิ่งทำให้เราแบบเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นนะคะ Welcome back to English is very ง่ายง่าย <laughs>
ปรับ green screen ให้มันเป็นแบบตัวเราลอยๆอะไรอย่างนี้ทุกวันนี้ครับเรามีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกหลายอย่างมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีเองก็ดี ภาพปกเนี่ยค่อนข้างสำคัญนิดนึงมันจะเป็นตัวเรียกร้องความสนใจหรือว่าให้เด็กอะอยากเข้ามาเรียนกับเรามันจะต้องน่ารักสดใสหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะตามสไตล์ของครูแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน เราก็ต้องเรียนรู้อยู่ทุกๆวันครับไม่ใช่ว่า หยุดอยู่ที่เดิมเราก็จะไม่สามารถเอาไปถ่ายทอดให้เด็กได้ ในช่วงระยะเวลาระหว่างนี้นะครับก็ต้องบอกได้คำเดียวว่า ต้อง บีบมือให้กำลังใจคุณครูทุกท่านเลยที่เป็นครูในประเทศไทยทั้งหมดเลยนะครับบางคนอาจจะแบบมองในมุมของแบบแค่นักเรียนอะไรเงี้ยแต่อีกแง่มุมหนึ่งก็คือครูต้องจัดการเรียนการสอนด้วยเช่นเดียวกันก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับหวังว่าพวกเราจะสามารถผ่านเหตุการณ์แล้วก็วิกฤตเหล่านี้ไปได้นะครับ
ก็ต้องชื่นชมคุณครูปอมมากๆเลยนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเองเนี่ยก็ทำให้เด็กสนุกกับการเรียนค่ะแล้วก็สอนเด็กๆเนี่ยตามเนื้อหาได้อย่างเต็มที่มากๆที่สำคัญคือเจ๋งมากชอบไอเดียครูตรงนี้
ครับ ครับ ยังไงครับ
เปิดเพลงเรียกเด็กๆมาก่อนค่ะพอเด็กๆเข้ามาแล้วก็แบบเริ่มสอนเลยนะคะ <laughs> ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวนี้เน็ตไอดอลหรือว่าคนที่เขาโด่งดังในโซเชียลมีเดียเนี่ยต้องเรียกแขกก่อนนะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญอุปกรณ์ไม่ได้ยุ่งยากคือไม่ต้องมีกล้องใหญ่ๆไม่ต้องจัดไฟแบบยิ่งใหญ่โตอะไรขนาดนั้นใช้อุปกรณ์แบบเรียบง่ายและดูเรื่องของภาพปกให้น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
ทำภาพปกน่าสนใจเนี่ยเด็กอยากมาคลิกอยากตามมาดูแล้วว่าเอ๊ะคุณครูจะสอนอะไรน่าสนใจยังไงต้องทำแบบว่าให้ปังๆซึ่งคุณครูท่านอื่นๆที่กำลังสอนออนไลน์เนี่ยลองเอาไปทำตามก็ได้เหมือนกันนะครับจะทำให้เด็กๆนั้นสนใจเรื่องของการเรียนการสอนเพิ่มมากขึ้นนะครับมาต่อกันที่เรื่องของสุขภาพเมื่อสักครู่นี้เราพาไปดูเรื่องของการดูแลสุขภาพกลุ่มผู้สูงอายุเพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงจากโควิด
อืม ค่ะ ค่ะ
-19 นะครับนอกเหนือจากผู้สูงอายุคือกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคมะเร็งหรือว่าโรคไตวันนี้เรามีคำแนะนำในการดูแลตัวเองในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 มาฝากกันครับ
สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ ก็จะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคโควิด -19 นะคะ มากกว่าบุคคลทั่วไปนะคะ ต้องตระหนักแล้วก็ต้องเฝ้าระวังให้มากขึ้นนะคะ 1 เรื่องของการล้างมือ โดยใช้เป็นสบู่หรือว่าเป็นแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นอย่างน้อย 70%นะคะ การทำความสะอาดอุปกรณ์ส่วนตัว อย่างเช่น มือถือให้ทำความสะอาดให้เป็นประจำนะคะ การกินอาหารเนี่ยให้เน้นกินอาหารที่สุกสะอาดให้ครบ 5 หมู่ ก็ใช้หลัก social distancing ในปัจจุบันนะคะก็ได้มีวิธีการ telemedicine นะคะ ก็คือเป็นการติดตามอาการผู้ป่วยนะคะ ทางไกลโดยผ่านทางอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ คนไข้สามารถเล่าอาการให้ฟัง แล้วก็สามารถที่จะรับยา ผ่านทางไปรษณีย์ได้ด้วย
คือถ้าในกรณีที่เป็นจากลักษณะของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดและเส้นเลือดหัวใจตีบจริงๆก็จะมาลักษณะเหมือนเป็นคนไข้หัวใจทั่วไปก็จะมีเจ็บแน่นอกเหมือนมีอะไรมาเหยียบมารัดหน้าอกนะครับอาการที่มักจะเกิดเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันอีกกรณีหนึ่งก็คือเราพบว่าโควิดสามารถจะทำให้มีผลเรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบกลุ่มนี้ก็จะมาพบคุณหมอด้วยเรื่องของภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือภาวะน้ำท่วมปอดแบบเฉียบพลันเช่นบางท่านอาจจะนั่งอยู่แล้วรู้สึกมีหัวใจเต้นผิดจังหวะเต้นเร็วมาก3อย่างนี้แหละครับที่ควรจะต้องรีบไปโรงพยาบาลพบคุณหมอยังไงต้องดูแลเหมือนคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจโดยทั่วไปเพราะฉะนั้น1อาหารต้องระวัง2กลับมาคือเหมือนเดิมครับคือเรื่องออกกำลังกายอาจจะต้องปรับมาอยู่ที่บ้านเช่นแกว่งแขนหรือบางท่านถ้าสมมติมีลู่วิ่งในบ้านหรือมีเครื่องอุปกรณ์ในบ้านก็สามารถนำมาใช้ได้3นะครับเราพบว่าความเครียดก็สัมพันธ์กับโรคหัวใจเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นหลายๆท่านคงจะต้อง1รับรู้เข้าใจในสถานการณ์ว่าโควิดปัจจุบัน ของเราอยู่ในจุดไหนและตัวเราสามารถที่จะป้องกันนะครับเพื่อไม่ให้ติดเชื้อโควิดอย่างไรสำคัญที่สุดคนในครอบครัวกำลังใจจากครอบครัวกายเราอาจจะห่างกันครับใจจะต้องใกล้กันดูแลร่างกายซึ่งกันและกัน
แบ่งผู้ป่วยออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกันนะครับในคนไข้ที่มีเรื่องของไตเสื่อมก็คือกลุ่มคนไข้ที่ยังไม่รับการบำบัดทดแทนไตกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่มีไตเสื่อมเรื้อรังอยู่ดังนั้นเนี่ยจำเป็นที่ต้องควบคุมเรื่องของการดูแลโรคประจำตัวต่างๆให้ดีความเสี่ยงเรื่องของการติดโควิดก็จะน้อยลงกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่ไตเสื่อมระยะสุดท้ายเข้ารับเรื่องของการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องไปฟอกที่โรงพยาบาลควรที่จะใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งควรที่จะหมั่นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลล้างอย่างน้อยใน20 วินาทีเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีอาการไข้ไอน้ำมูกหรือว่ามีเสมหะในกลุ่มนี้เนี่ยแล้วมีความเสี่ยงที่สงสัยว่าตัวเองมีโอกาสที่จะติดเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 เนี่ยควรที่จะรับการไปตรวจคัดกรองกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่การล้างไตทางหน้าท้องกลุ่มนี้จะรับการทำที่บ้านอยู่แล้วอันที่1เลยก็คือจะต้องหมั่นรักษาความสะอาดใส่หน้ากากผ้าเพราะว่าบริเวณของข้อต่อเนี่ยจะเปลี่ยนน้ำยาเนี่ยก็คือจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจทำให้เกิดเรื่องการติดเชื้อได้ง่ายขึ้นผู้ดูแลเนี่ยก็คือควรที่จะต้องสังเกตตัวเองด้วยว่าถ้ามีความเสี่ยงไม่ควรที่จะดูแลคนไข้และในกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มคนไข้ที่รับการปลูกถ่ายไตไปแล้วแล้วได้รับยากดภูมิทางโรงพยาบาลเนี่ยจะไม่แนะนำให้คนไข้มาโรงพยาบาลเลยแต่จะมีการส่งยากดภูมิหรือว่ายาโรคประจำตัวเนี่ยให้คนไข้ที่บ้านโดยตรง
คนที่มีโรคประจำตัวที่แตกต่างกันก็ต้องดูแลสุขภาพที่ต่างกันด้วยนะครับ อย่างโรคไตก็ต้องดูในเรื่องของอาหาร ส่วนใครที่เป็นโรคหัวใจ ใครว่าเรื่องของกำลังใจไม่สำคัญนะนี่เขาบอกว่าสำคัญที่สุดเลย ยิ่งช่วงโควิด -19 แบบนี้เนี่ยพอดูข่าวมากเกินไป เกิดความกังวลเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียได้ต่อสุขภาพใจ พอสุขภาพใจไม่แข็งแรง สุขภาพกายก็ไม่แข็งแรงไปด้วยเหมือนกัน ดังนั้นใครที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านที่มีโรคประจำตัวก็จะต้องระมัดระวัง
ค่ะ
แล้วก็ให้กำลังใจท่านเยอะๆด้วยนะครับพูดถึงการออกกำลังกายเรื่องของสุขภาพใจไปแล้วก็ต้องมาออกกำลังกายที่เป็นสุขภาพกายกันบ้างดีกว่านะครับ ไม่แน่ใจว่าในช่วง
ค่ะ
To Be Fit วันนี้เนี่ยมีอะไรมาแนะนำไหมครับพี่หญิงครับ
ค่ะมาแนะนำเลยค่ะจะช่วยให้ห่างทั้ง3โรคอย่างที่ว่าไปนะคะเบาหวานความดันหัวใจแล้วก็โรคไตนะคะที่สำคัญค่ะคนที่ปวดหลังนั่งนานๆอย่างเช่นพนักงานออฟฟิศหรือว่าต้องทำงานหน้าคอมบ่อยๆเนี่ยอาจจะมีการปวดหลังเบาๆค่ะวันนี้นะคะน้องตุลค่ะมีท่าออกกำลังกายลดอาการปวดหลังมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะติดตามกันเลยค่ะในช่วง
ครับ อ่า ครับ
Are you ready to be fit?
Are you ready?
สวัสดีครับ มาพบกับช่วง To be fit นะครับ กับตุลวรัตน์รุ่งเรืองเกษมสุขนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมีท่า เรียกได้ว่าเป็นท่ายืดแล้วกันนะครับ ที่เราเนี่ยจะได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อช่วงหลังนะครับ ก็ชื่อท่าว่า KNEE to chest นะครับ ตอนเริ่มนะครับ เราก็จะเริ่มจากการนอนลงไปปกตินอนหงายไปเลย แบบนี้นะครับนอนหงายเสร็จแล้ว เราก็จะใช้มือสองข้างนะครับประสานไว้ที่ใต้เข่านะครับ แล้วก็กอดเข่ามา พยายามให้ชิดกับ ช่วงอกมากที่สุดนะครับ แล้วก็ทำค้างไว้ประมาณ10 วิ เสร็จแล้วก็ปล่อย เราก็จะทำซ้ำนะครับ การหายใจจะหายใจเข้าออกปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำตามกันดูสัก5เซตนะครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ โอเคครับสำหรับท่า KNEE to chest ที่เราเพิ่งทำกันไปนะครับก็จะเป็นท่าที่เราเนี่ยได้ยืดบริเวณช่วงหลังนะครับทำให้ผ่อนคลายแล้วก็บรรเทาอาการปวดหลังได้นะครับตอนที่เราทำเนี่ยก็จะทำสัก 5-10 วินาทีจำนวน 5-10 เซตเลยนะครับแล้วอย่าลืมเอาลองทำตามกันดูนะครับ
ก็ถือว่าเป็นท่ายืดเหยียดที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับที่สำคัญคือการออกกำลังกายแล้วอย่าลืมพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอด้วยเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปแบ่งเวลาใหม่แล้วเพราะว่าพักผ่อนนอนหลับของผมเนี่ยมากเกินไปต้องแบ่งเวลาไปออกกำลังกายและอย่างที่บอกไปนะครับว่าเรื่องของอาการปวดหลังอะไรเนี่ยจริงๆมันก็เกิดขึ้นกับคนได้ทุกเพศทุกวัยลองเอาไปปฏิบัติลองไปใช้กันดูนะครับรับรองว่าอาการเหล่านี้ก็จะหายไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าออกกำลังกายอย่างที่น้องตุลมาแนะนำเนี่ยบอกว่าง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าคุณสามารถทำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานที่โรงเรียนหรือแม้แต่ที่บ้านเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เนาะก็ทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยนะคะลดการเครียดสะสมไม่มีการหดยืดเกร็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้มันเกิดการผ่อนคลายแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะและมาในช่วงการเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษในวันนี้ค่ะช่วง
ครับ อืม ครับ
Hi Everyone กับครูเจน่า เหมือนไหมคะ
ผมตลกทุกครั้งเวลาคุณแกล้งครูเจน่าเนี่ยเลียนแบบครูเจน่านะ
ค่ะ cover ไงเดี๋ยวไป cover ใน TikTok ไง Hi everyone นะคะ วันนี้ค่ะครูเจน่านะคะ จะพาไปรู้จักศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลกอยู่ในขณะนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าแพร่ระบาดเนี่ยนะคะ มีหลายระดับแล้วก็มีหลายเหตุผลเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแพร่ระบาดแบบเฉียบพลันทันทีทันด่วนนะคะ หรือการแพร่ระบาดในท้องถิ่น หรือการแพร่ระบาดไปทั่วโลกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยใช้ศัพท์เหล่านี้ต่างกัน จะมีคำอะไรกันบ้างนั้นนะคะ ติดตามได้ในช่วง Words Around ค่ะ
Hello everyone พบกับ Teacher Jena ในช่วง Words Round น้องๆ คะ ถ้าเราจะพูดถึงการแพร่ระบาดของโรคนะคะ เป็นการแพร่ระบาดใหญ่ค่ะ ที่แพร่ไปทั่วโลกนะคะ ภาษาอังกฤษน้องๆ จะใช้คำว่าอะไรคะ เราจะใช้คำว่า pandemic ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ pandemic คำว่า pan นะคะ มีรากคำศัพท์มาจากคำว่า all ที่แปลว่าทั่วหรือว่าทั้งหมดค่ะ ส่วนคำว่า demic นะคะ มาจากคำว่า people หรือว่าผู้คน pandemic ในที่นี้นะคะ ก็จะหมายถึงการแพร่ระบาดใหญ่ที่แพร่กระจายไปทั่วโลกค่ะ คราวนี้นะคะน้องๆ เรามาดูที่ประโยคตัวอย่างกันค่ะ People everywhere are wearing masks because the infectious pandemic has spread throughout the globe. โอเค มาดูที่ความหมายกันเลยนะคะ หมายถึงผู้คนนะคะพากันสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เพราะว่าการระบาดใหญ่ของโรคนะคะ ได้แพร่กระจายไปทั่วโลกแล้ว มาดูที่ความหมายแต่ละคำกันเลยค่ะ People everywhere ในที่นี้หมายถึงผู้คนทุกหนทุกแห่งนะคะ are wearing masks ในที่นี้นะคะหมายถึงพากันสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ because เพราะว่า the infectious pandemic การระบาดใหญ่ของโรคนะคะ has spread แปลว่าได้แพร่กระจาย throughout the globe แปลว่าไปทั่วโลกแล้วค่ะ เอาละค่ะน้องๆ คราวนี้นะคะเรามาดูที่ระดับของการแพร่ระบาดดีกว่าค่ะ มาดูที่คำนี้เลยนะคะ ก็คือคำว่า endemic ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ endemic ในที่นี้หมายถึงการแพร่ระบาดของโรคประจำท้องถิ่นหรือว่าในท้องถิ่นนั่นเองนะคะ ส่วนคำต่อไปค่ะ Teacher เจน่าเชื่อว่าน้องๆ น่าจะเคยได้ยินจากข่าวหรือว่าอ่านข่าวกันมาบ้างแล้วนะคะ ก็คือคำว่า outbreak outbreak ในที่นี้นะคะก็คือการแพร่ระบาดของโรคในกลุ่มคนจำนวนมากค่ะ ต่อไปนะคะน้องๆ เป็นการระบาดของโรคแบบฉับพลันค่ะ เราจะใช้คำว่า epidemic ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ epidemic และทบทวนกันอีกสักนิดค่ะ การแพร่ระบาดใหญ่ของโรคไปทั่วโลกนะคะ เราจะใช้คำว่า pandemic เอาละค่ะน้องๆ คราวนี้นะคะน้องๆ ก็เข้าใจแล้วนะคะว่าแต่ละระดับของการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยเราจะใช้คำว่าอะไรบ้าง อย่าลืมทบทวนและฝึกใช้กันด้วยนะคะ พบกับ Teacher เจน่าได้อีกครั้งค่ะในช่วง Words Around See you next time. Bye bye.
โอ้ยสรุปค่ะง่ายๆเลยมี
ครับ
3 คำถ้าเป็นคำว่า
ครับ
epidemic นะคะก็คือการระบาดอย่างเฉียบพลันเกิดขึ้นทันทีทันด่วน
ครับ
คำว่า outbreak อะค่ะน้องป้างเกิดขึ้นเฉพาะท้องถิ่น
ครับ
มีการระบาดขึ้นในท้องถิ่น
อ๋อ
แล้วก็คำว่า pandemic นะคะโอ้ถ้าดูข่าวนะจะเห็นฝรั่งพูดคำว่า pandemic ก็คือเกิดการระบาดขึ้นไปทั่วโลกเลยนะคะ
ครับอย่างตอนนี้โควิด -19 เนี่ยก็เรียกว่าเป็น Pandemic แล้วเพราะว่าเกิดการระบาดใหญ่ไปทั่วโลกแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นำไปใช้ให้ถูกกันด้วยนะครับสำหรับครูเจน่าก็ฝากกันไว้แล้วนะครับขอบคุณครูเจน่าด้วยนะครับกับช่วง Words Around ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของรายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าวนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ผ่านทางช่อง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกนะครับรับชมออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ได้ที่ www.altv.tv ส่วน Facebook และ YouTube ก็ /ALTV4 นะครับนอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถส่งคำแนะนำข้อติชมได้เลยผ่านทางอีเมลของเรานะครับ
ค่ะ ส่งมาได้นะคะที่ email address นะคะ haveanewsday@altv.tv ค่ะ หรือจะมาเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ แค่พิมพ์คำว่า @altv4 ค่ะ ก็สามารถที่จะแนะนำติชมหรือว่าส่งความคิดถึงมาหาพวกเราก็ได้นะคะ และช่วงนี้ค่ะก็หมดเวลาแล้วค่ะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ Have a wonderful day ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ